วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังเรื่อง God of Egypt ที่ฉายในปี สองพันสิบหก กันครับ สวัสดีครับนักผจญภัยทุกท่าน ผมนุและคุณกำลังอยู่กับพวกเรา Blue Potion ครับ God of Egypt นะครับ เป็นภาพยนตร์แนวแฟนตาซีผจญภัยที่ออกฉายในปี สองพันสิบหก กำกับโดยคุณอเล็ก โปยาส ผู้กำกับมากฝีมือในสายงานของภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟ ผลงานเดิมของเขานะครับก็อย่างเรื่อง I Robot ในปี สองพันสี่ แล้วก็ Knowing ปี สองพันเก้า นะครับ หรือว่าในชื่อไทยว่ารหัสวินาศโลก ซึ่งใน God of Egypt นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าในยุคอียิปต์โบราณ โดยมีเทพเจ้าโฮรัส และเทพเจ้าเซตเป็นตัวละครหลัก และเล่าเรื่องผ่านการเดินทางการผจญภัยของโลกอียิปต์โบราณ ที่เต็มไปด้วยความอันตรายและความน่ามหัศจรรย์ เรื่องนี้นะครับส่วนตัวแล้วสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันสนุกเลยนะ โดยเฉพาะฉากแปลงร่างของเทพเจ้าต่างๆเนี่ยดูอลังการปานเซนเซย่ากันไปเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ดูจบแล้วเนี่ยผมเองก็อยากที่จะชวนเพื่อนๆคุยนะครับแล้วก็อยากที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เผื่อว่าจะทำให้ดูหนังสนุกขึ้นครับ ข้อแรกเลยมันมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนักแสดงไม่ได้เป็นคนอียิปต์ครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าหนังเรื่องนี้ครับมันมีกระแสดราม่าออกมาตรงที่ว่าหนังเนี่ยมันเกี่ยวกับเทพเจ้าอียิปต์แท้ๆแต่คนเล่นไม่มีคนอียิปต์เลย ซึ่งมันเผินแล้วอาจจะดูเป็นดราม่าไม่มีสาระอะไรนะครับแต่ว่าในจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเหมาะสมในการคัดตัวนักแสดงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยเรามีแนวคิดเรื่องการตื่นรู้ทางสังคม การที่เขียนเรื่องของความหลากหลายของชาติพันธุ์เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลย ซึ่ง God of Egypt นะครับหนังเนี่ยเล่าเรื่องในยุคอียิปต์โบราณจริงแต่คนเล่นเนี่ยครับเป็นคนขาวเกือบหมดเลย ซึ่งอันที่จริงแล้วถ้าเราไม่ได้พูดกันถึงแค่แง่ของการยอมรับความหลากหลายนะครับ ถ้าในแง่ของการจ้างงานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่าอย่างในเรื่องนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะจ้างคนอียิปต์เข้ามาเป็นนักแสดงเนี่ยคุณสามารถที่จะจ้างนักแสดงที่เป็นคนอียิปต์ได้เยอะมาก ซึ่งวงการฮอลลีวูดเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าบางครั้งบทคนเอเชียก็ให้คนขาวเล่นอะไรแบบนี้ครับเมื่อก่อนที่มันเป็นปัญหากันนะเนาะ ถ้าคุณลองดูหนังอย่าง Black Panther เนี่ยคุณจะเข้าใจเลย Black Panther เนี่ยกำกับโดยคนผิวสีนะครับแล้วก็จ้างคนอเมริกันแอฟริกันแล้วก็คนแอฟริกันอื่นๆนะครับเข้ามาเล่นในหนังเยอะมาก ซึ่งมันเป็นการสร้างงานให้กับนักแสดงกลุ่มนี้มากนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Black Panther เนี่ยทำในจุดนี้ได้ดีมากเลยทีเดียว แต่ถามว่าผมเข้าใจได้หรือเปล่าว่าผู้กำกับทำไมเขาถึงเลือกทำแบบนี้อันนี้ผมก็เข้าใจได้เช่นกัน คือมันมีเคสที่เรา recruit คนที่เหมาะสมที่สุดนะครับมาแสดงอย่างเช่นเคสของ Black Panther ที่พูดไปแล้วหรือว่าเคสของ Lion King ที่เป็นละครเวทีนะครับที่ recruit คนที่เป็นแอฟริกันเนี่ยเข้ามาเล่นในละครเวทีเพราะว่า setting ของเรื่องมันเป็นที่แอฟริกานะครับแต่ทีนี้ประเด็นคือการที่เราจะดึงดูดให้คนเข้ามาดูหนังเราเนี่ยหน้าหนังมันเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ตัวละครตัวแสดงที่เป็น magnet ที่เป็นตัวแม่เหล็กดึงดูดให้คนเข้ามาดูเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์ไม่แพ้กัน ไม่งั้นนะครับเขาไม่คิดค่าตัวกับแพงๆหรอก เพราะบางทีบางคนเนี่ยเป็นตัวชูโรงที่ทำให้คนเข้ามาดูเลยด้วยซ้ำดังนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ประมาณหนึ่งครับ ข้อที่สอง setting ของ God of Egypt เนี่ยเป็นโลกแฟนตาซีนะครับไม่ใช่โลกยุคโบราณของอียิปต์จริงๆแต่ ไม่ได้มีปัญหานะแล้วก็ไม่ได้ต้องการจะเอาประวัติศาสตร์อะไรไปอ้างอิงด้วยเพราะว่าเรื่องนี้บอกเลยว่ามันแฟนตาซีตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วครับว่ามัน God of Egypt แต่ทีนี้ที่ต้องมีการยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าบางคนนะครับเขาอาจจะยังไม่เคยดูเขาอาจจะไม่รู้ว่าธีมหรือ setting โลกมันเป็นออกมาเป็นประมาณไหน เพราะอย่างในเรื่อง สี่สิบเจ็ด โรนินเนี่ย คนที่ผมรู้จักนะครับเขาเป็นนักประวัติศาสตร์แล้วเขาเข้าใจเอาว่า สี่สิบเจ็ด โรนินหนังเรื่องนี้ที่คีนูรีฟเล่นเนี่ยเป็นหนังอิงประวัติศาสตร์ผมก็บอกว่าส่วนหนึ่งอ่ะอิงเรื่องประวัติศาสตร์แต่ setting โลกมันเป็นแฟนตาซี มีเวทมนต์มีแม่มดมีกิเลนมีเทนงูมีดาบวิเศษ ดังนั้น element ต่างๆก็คือเขาก็จับเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับเรื่องของโรนินทั้ง สี่สิบเจ็ด คนเนี่ยเอามาผสมกับโลกแฟนตาซี ซึ่งบางท่านที่ยังไม่ได้ดูก็จะคาดหวังนะว่าแบบเอ้ยมันเป็นหนังอิงประวัติศาสตร์ผมบอกไม่ไม่ใช่นะครับมันหนังแฟนตาซีครับ <laughs> ประวัติศาสตร์ที่ตรงจริงมันมีแค่นิดเดียวนะครับ ข้อที่สามในโลกของ God of Egypt เนี่ยเราจะได้เห็นโลกแบนตามตำนานแบบอียิปต์โบราณครับ คือคำว่าผจญภัยสุดขอบโลกถ้าเกินขอบโลกมันจะตกเนี่ยในหนังเรื่องนี้มีจริงนะครับเพราะโลกมันแบน เป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วเอ้ยเจ๋งมากเลย ซึ่งว่ากันตามตรงตำนานของอียิปต์เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยได้สันทัดเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องนึงที่อยากจะแชร์กันแบบสนุกๆก็คือแม้ว่าคนเมื่อก่อนจะมีความเชื่อว่าเรื่องโลกแบน แต่คนอียิปต์ในยุคนั้นนะครับที่เป็นสถาปนิกนะเขามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับลัติจูดลองจิจูดของโลกการดูดาว องค์ความรู้หลายๆอย่างที่เรามีในปัจจุบัน เขาทราบนะครับเพราะว่าการคำนวณองศาในทางสถาปัตย์แล้วก็ในทางของศิลปะต่างๆเนี่ยมีการใช้หลักของคณิตศาสตร์แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับโลกนะครับค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยทีเดียว ข้อที่สี่นะครับเทพอียิปต์เนี่ยไม่ได้มีรูปร่างเป็นมนุษย์เหมือนที่เราเห็นในหนังซะทีเดียว โดยมากในเทพอียิปต์จะมีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ครับ เช่นหัวเป็นสุนัขแล้วท่อนล่างเป็นคนหัวเป็นจระเข้ท่อนล่างเป็นคนอะไรแบบนี้ ซึ่งถามว่าที่เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีไหมก็ตอบว่ามีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าอาจจะน้อยองค์หน่อยอย่างเทพโอซิริสแบบนี้นะครับก็จะมีรูปร่างเป็นเหมือนกับมนุษย์แล้วก็พระวรกายก็จะเป็นสีเขียว แต่โดยมากเทพหลายๆองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพวาดตามกำแพงหรือว่าตามความเชื่อต่างๆเนี่ยครับโดยมากก็จะเป็นกึ่งคนกึ่งสัตว์มากกว่า แต่ในเรื่องเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับ image ใหม่นะครับอย่างเทพเจ้าเซต ตอนที่ยังไม่แปลงร่างนี่ก็เป็นมนุษย์ แต่พอตอนแปลงร่างก็จะเป็นหัวสุนัขอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีความสาระสำคัญอะไรมากนะครับเพียงแต่อยากเอามาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเอง โอเคแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูหนังเรื่องนี้แล้วสนุกหรือไม่สนุกยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้ผมรบกวนกดไลค์ แล้วก็ถ้าเกิดอยากฟังเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะบอกผมได้นะเผื่อผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ